สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับการจับหมายเลขผู้โชคดีในแคมเปญลุ้นรถลุ้นรวยกับ Truemove H นะคะ ปีที่ หก ค่ะ ของรางวัลนะคะเป็นรถกระบะ Toyota Hilux สี่ ประตูนะคะ มูลค่า ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ และวันนี้นะคะเราได้ทำการ list หมายเลขผู้โชคดีมาแล้วค่ะ จะมาทำการจับหมายเลขผู้โชคดีกันนะคะ ก่อนอื่นเลยจะขาดไม่ได้หากขาดผู้สนับสนุนอย่าง Truemove H และ Hexcube ค่ะ ต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญประธานในการจับหมายเลขผู้โชคดีค่ะ ตัวแทนจากบริษัท Hexcube นะคะ สวัสดีค่ะ เรามาทำการจับหมายเลขผู้โชคดีกันหนึ่งท่านค่ะ ได้มาแล้วค่ะ เป็นหมายเลข ศูนย์หกสี่สองเก้าหนึ่ง และสำรองอีก ยี่สิบ หมายเลขนะคะ หลังจากนี้เราก็จะทำการตรวจสอบหมายเลขผู้โชคดีนะคะ และติดต่อกลับไปยังคุณค่ะ วันนี้เราทั้งสองคนก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะได้รับข้อมูลค่ะจากบริษัทเทคิวนะคะ แล้วพอเสร็จปุ๊บน้องบอกได้รับรางวัล เราก็เลยถามน้องว่าเบอร์โทรใคร เราก็เลยโทรกลับไป แล้วก็สอบถามน้องเจ้าหน้าที่ที่บริษัทอะค่ะว่าเราต้องไปรับรถที่ไหนที่บริษัทอะไรรถอะไรยังไง พอดีน้องบอกว่ามารับเป็นของโตโยต้าค่ะ เราก็เลย search เบอร์แล้วก็โทรมาเองสอบถามเองอะค่ะว่า อันนี้มีการแจกรถจริงไหม แล้วก็มารับรถวันนี้ แล้วพอดีว่าข้อมูลตรงกัน ก็คิดว่าเอ๊ะมันเป็นจริงไม่ได้หลอกแน่ ก็เลยบอกเออมาเลยไม่ได้หลอกก็ประมาณนี้ค่ะ
วันนี้เราก็อยากให้ทางผู้โชคดีนะคะ ฝากถึงผู้ร่วมสนุกกับทางบ้านค่ะ ว่าสามารถร่วมสนุกด้วยการ
ค่ะ กดดอกจันหนึ่งหกแปดสี่เหลี่ยมค่ะ โทรออก
Truemove H
จัดหนักแจกจริง